สวัสดีครับตินะครับ จะมาเล่าความรู้สึกหลังดูภาพยนตร์เรื่อง Formula One หรือ F1 ให้ผู้ชมฟังกันนะครับ โดยผมไปดูหนังเรื่องนี้ตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้ว รอบบ่ายโมงตรงแบบภาคไทยที่ SF Cinema หลังจากที่ผมดูเรื่อง M3GAN 2.0 จบ หรือดูหนัง 2 เรื่องควบภายในวันเดียวทำให้ผมเข้าใจปรากฏการณ์บาร์เบนไฮเมอร์มากขึ้น ส่วนกรณีของผม เรียกมันว่า M3GAN Mula One ละกัน ความจริงผมได้ตั๋วดูหนังฟรีมา1ใบ แต่เลือกไปดูเรื่อง M3GAN 2.0 แบบเสียตังค์ เพราะอยากได้ Collectible ของ M3GAN มากกว่า ปรากฏว่าพนักงาน SF บอกว่ามันหมดแล้ว เขาจึงให้ Collectible ของเรื่อง F1 มาแทน ทั้งที่ใช้ตั๋วดูฟรีเหมือนเรื่อง Elio ซึ่งไม่ได้อะไรมา แสดงว่าเขาน่าจะให้ผม เพราะต้องการปลอบใจนะครับ ดังนั้นผมขอขอบคุณพนักงาน FF คนนั้นละกันครับ ผมอยากสารภาพว่าตอนแรกผมไม่ได้อยากดูเรื่อง F1 เลย เพราะไม่ใช่แฟนกีฬารถแข่ง ถ้าไม่ได้ตั๋วฟรีมา คงไม่ดูมันแน่นอนครับ แต่พอดูจากรายชื่อหนังที่เข้าฉายในวันเดียวกันแล้ว ผมเลยต้องเลือกดูมันอย่างเสียไม่ได้ เนื่องจากตั๋วฟรีหมดเขตในเดือนมิถุนายน และพอผมได้ดูช่วงแรกของหนังที่พยายามอวดรถแข่งในสนาม กับโชว์พลังเสียงออกมา จนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนบนพื้น ผมกลับแทบจะไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไรกับมันเลย แม้ภาพจะคมชัดกว่าเรื่อง M3GAN อย่างเห็นได้ชัด เพราะมันใช้ทุนสร้างถึง 225 ล้านเหรียญ แต่อย่างที่บอกไป ผมไม่ได้ชอบรถแข่ง ถ้าเป็นคนที่ชอบ น่าจะปลื้มปริ่มกันเลยทีเดียว คงเหมือนตอนที่ผมยอมซื้อตั๋วไปดูบอลในสนาม ด้วยราคาแพงมากสำหรับเด็กมหาลัย จนเพื่อนของผมบางคนไม่เข้าใจว่าทำไมผมถึงยอมทุ่มเงินขนาดนั้น เพราะมันไม่ได้ชอบฟุตบอลเท่าผม คือผมพอจะรู้ว่าในหนังมี cameo เป็นนักแข่งตัวจริงโผล่มาในฉากไหนบ้างนะครับ แต่สำหรับผม พวกเขาไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้น เหมือนการได้เห็นนักฟุตบอลที่ตัวเองชอบ เลยรู้จักแค่ลูอิส แฮมิลตันที่มาเป็นหนึ่งในผู้อำนวยการสร้างให้หนัง F1 เพราะไปหาข้อมูลก่อนดูบ้าง อย่างไรก็ตาม ผมอยากจะบอกว่า พอผมต้องมาทำงานหาเงินเอง ผมแทบไม่ได้ดูฟุตบอลแล้วนะครับ แต่หลังจากเข้าสู่ฉาก drama ของเรื่อง ผมกลับมีอารมณ์ร่วมกับตัวหนังเพิ่มขึ้น เนื่องจากซอนนี่เฮสตัวเอกของเรื่อง ถูกคนอื่นดูถูกสารพัดสารพัน โดยเฉพาะโจชัวเพียส เพื่อนร่วมทีมของเขาเอง ยกเว้นรูเบเซบันเตส เพื่อนสนิทที่ชวนเขากลับมาลงสนามอีกครั้งทำให้ผมอยากเอาใจช่วย ให้เขาพิสูจน์ตัวเองได้สำเร็จ ซึ่งใช้เวลาเล่านานพอสมควรเลยนะครับ แต่มันยิ่งทำให้ดูสมจริงมากขึ้น นอกจากนั้น เขายังใช้เล่ห์เหลี่ยมเพื่อลดความห่างชั้นจากคู่แข่งด้วย ต้องชมทีมเขียนบทเลย ถ้าเรื่องนี้มีแต่รถแข่ง หรือทาง Apple Studios ยอมทุ่มทุนให้ทีมงานสร้าง ไปถ่ายทำในสนามแข่งจริงมากกว่านี้ ผมอาจเผลอหลับได้อยู่ดี สิ่งที่ตรึงให้ผมดูมันได้จนจบคือ บท drama ของตัวละครนั่นแหละครับ โดยฉากที่ทำให้ผมร้องไห้ คือฉากที่รูเบนรักซอนนี่มากกว่าตัวเอง เลยไล่เพื่อนกลับบ้าน เพราะกลัวว่าซอนนี่อาจตาบอดได้ หากยังฝืนแข่งต่อไป ทั้งที่รูเบนติดหนี้ก้อนโต ขณะที่ตายไปไม่รู้กี่ชาติ ถึงจะหาเงินมาใช้ได้ อย่างไรก็ตาม ผมว่าบทมันมีจุดอีหยังวะเหมือนกันนะครับ เช่นตัวร้ายยอมรับสารภาพว่าตัวเองโกง ง่ายเกินไปหรือเปล่า ผมว่าในความเป็นจริง เขาไม่น่าบอกให้ซอนนี่รู้นะครับ เพราะซอนนี่เป็นเพื่อนสนิทกับรูเบน หรือฉากที่โจชัวประสบอุบัติเหตุ เจอขนาดนั้น ผมว่าเขาตายได้เลยนะครับ แต่แค่บาดเจ็บที่มือ และใช้เวลารักษาไม่ถึงเดือน อีกอย่าง ผมรู้สึกว่าทีมเขียนบทอวยแบรดพิตต์มากไปหน่อย องก์แรกยังเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ แต่พอองก์2ของเรื่องเริ่มมา และชัดเจนมากในองก์ที่ 3 เรียกว่าเขียนบทให้โจชัวดูเหมือนเป็นตัวแสบมากกว่าซอนนี่ซะอีก ทั้งที่โจชัวทำตามแผนการของทีมมาตลอด ปากบอกว่า F1 แข่งเป็นทีม แต่พอเข้าองก์ 3 รู้สึกเหมือนว่าทุกตัวละคร จะฝากความหวังไว้ที่ซอนนี่เพียงคนเดียว ทั้งที่โจชัวมีส่วนไม่ใช่น้อย แต่เขาแทบจะกลายเป็นตัวประกอบไปเลย แถมช่วงแรกจนถึงองก์ที่ 2 ยังเขียนบทให้เขาดูเป็นตัวร้ายด้วยนะครับ โดยใช้ข้ออ้างว่าเขายังเป็นวัยรุ่นหัวร้อน ผมเข้าใจนะว่าแบรดพิตต์คือจุดขายของเรื่อง แต่อยากให้พวกเขาเขียนบทให้มันดูเท่าเทียมมากกว่านี้ แต่ผมชอบฉากที่ซอนนี่แกล้งทำเป็นเล่นไพ่แพ้โจชัวนะครับ เพราะมันดูใจกว้างดี เหมือนผู้ใหญ่อยากทำให้เด็กมีความเชื่อมั่น และจะดียิ่งกว่านี้ ถ้าเขียนบทให้โจชัวเข้าเส้นชัยแทน เพราะสำหรับผมพระเอกไม่จำเป็นต้องชนะเสมอไป ไม่งั้นหลายคนจะชื่นชมหนังแนว Watchmen กันหรอครับ ผมว่าคนที่ยอมปิดทองหลังพระ มันน่าชื่นชมมากกว่านะครับ อย่างไรก็ตาม การเขียนบทสรุปแบบนี้ทำให้โจชัวดูดีขึ้นมาเหมือนกัน หนังโดยรวมถือว่าดีเลย ให้8เต็ม10ครับ ล่าสุดหนัง F1 ทำรายได้เปิดตัวถึง 144 ล้านเหรียญทั่วโลกเลยนะครับทำให้มีความหวังว่ามันอาจรอดพ้นจากการขาดทุนได้ ในขณะที่เรื่อง M3GAN 2.0 กลับทำรายได้เปิดตัวทั่วโลกไปเพียง 17.2 ล้านเหรียญเท่านั้น จากทุนสร้าง 25 ล้านแปลว่าผู้ชมส่วนใหญ่เลือกดู F1 มากกว่า แบบนี้ถือเป็นงานหนักสำหรับ M3GAN 2 เลยนะครับ ทั้งที่มันได้รับ rated PG-13 เหมือนภาคแรก ซึ่งผมดันเข้าใจผิดมาตลอดว่ามันเป็นหนัง rated R ทั้ง 2 ภาคเลย ส่วนตัวผมไม่อยากให้M3GAN 2 ขาดทุนนะครับ เพราะอยากให้มันมีภาค 3 ต่อ มีเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ